อันดับแรกยกให้ใครไปไม่ได้นอกจากรุ่นนี้ ผ้าห่มจากแบรนด์ดังในเรื่องผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก Absorba ที่ใครๆก็รู้จักถึงแม้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นๆ แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพทำจากผ้าฝ้ายคอตตอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เส้นใยคุณภาพพิเศษเฉพาะแบรนด์ มีความละเอียดจึงเป็นรุ่นที่มีเนื้อผ้านุ่มสบายเป็นพิเศษ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวเนื้อผ้ามีความแน่นจึงให้ความอบอุ่นได้ดี แต่เส้นใยไม่จับตัวเป็นก้อนจึงสามารถระบายอากาศได้ดี มีลวดลายน่ารักสำหรับเด็กสามารถซักเครื่องได้อย่างสะดวก หากคุณพ่อคุณแม่ชอบสินค้าแบรนด์ที่มีคุณภาพ ซื้อแล้วใช้ได้นานเราแนะนำรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้ผ้าห่มเด็กที่ถักทอจากใยไผ่ คุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อไปห่มให้ลูกน้อยต่างชื่นชมในคุณภาพ เพราะมีความหนากำลังพอดีและมีความนุ่มของเนื้อผ้าสูงเป็นพิเศษ นอกจากนี้ตัวผ้ายังใช้รูปแบบการทอที่มีความละเอียดสูงมาก หากให้เจ้าตัวเล็กของคุณได้ห่มในหน้าหนาวแล้วล่ะก็ รับรองว่าอบอุ่นหลับสบายหายห่วงแน่นอน ขนาดของผ้าห่มถือว่าใหญ่พอสมควร สามารถห่อตัวเด็กได้ด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับเก็บง่ายใช้งานสะดวกหรือจะพกพาก็ไม่ลำบาก อีกทั้งยังมีหูคล้องติดกระดุมสามารถแขวนกับคาร์ซีทได้ช่วยป้องกันไม่ให้ผ้าห่มตกลงบนพื้นได้อีกด้วย มาถึงอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่คุณพ่อคุณแม่จำนวนมากซื้อไปห่มเจ้าตัวเล็กที่บ้าน นอกจากจะมีลวดลายและสีสันที่มีความหลากหลายสำหรับเด็กให้เลือกแล้ว ยังทำจากผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความอ่อนโยนช่วยถนอมผิวเด็กไม่ให้ระคายเคือง แถมยังมีความนุ่มละมุนเนื้อผ้าทอแบบสองชั้นจึงช่วยระบายอากาศได้ดีไม่เก็บความร้อนทำให้เด็กๆหลับสบายทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติดูดซับความชื้นได้ดีด้วยจึงสามารถนำมาใช้เป็นผ้ารองที่นอนก็ได้ ราคาย่อมเยาคุณภาพครบเครื่องขนาดนี้ซื้อไว้ใช้งานหลายผืนได้เลยครับ มาถึงรุ่นที่เป็นผ้าห่มสำหรับห่อตัวทารกตัวจิ๋วโดยเฉพาะ เพราะมีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับทารกแรกเกิดไปจนถึงอายุ หก เดือน และมีรูปร่างของผ้าที่ออกแบบมาไว้สำหรับห่อตัวเด็กโดยตรง จึงใช้งานง่ายและยังพกพาสะดวกอีกด้วยวัสดุทำจากผ้าฝ้ายอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ความนุ่มสบายต่อผิวเด็ก สามารถดูดซับน้ำและระบายอากาศได้ดี อ่อนโยนต่อผิวจึงปลอดภัยต่อการระคายเคือง ผ้ามีการทอที่ไม่หนามากจึงสามารถใช้ได้ทุกฤดูกาล อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาผ้าห่มสำหรับทารกแรกเกิดไปจนถึงอายุ หก เดือน เพราะรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีขนาดพอเหมาะสำหรับห่อตัวและห่มทารกตัวเล็กๆได้อย่างลงตัวที่สำคัญมีช่วงห่อหุ้มศีรษะเด็กโดยเฉพาะเพื่อให้ความอบอุ่นได้มากขึ้น กุ้นขอบรอบๆอย่างดีเพื่อไม่ให้ความเย็นผ่านเข้าได้ เรื่องความอ่อนโยนก็หายห่วงเพราะทำจากผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียมจึงให้สัมผัสที่นุ่มสบายต่อทารกหลายคนที่ซื้อไปต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านิ่มมาก คุ้มค่ากับราคาจริงๆ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด